สวัสดีค่ะพี่น้องเอ่อที่เราอยู่ที่นี่ไม่เกิน ยี่สิบ ท่านนะคะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งที่เราทีมนมัสการทั้งหมดจะนำพาพี่น้อง นะคะพบพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ อยากจะเริ่มต้นด้วยพระคำของพระองค์ในสดุดีบทที่ห้าข้อที่เจ็ดและสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวจะอ่านและพี่น้องอาจจะอ่านไปด้วยกันนะคะเพื่อเราจะได้ลึกซึ้งอยู่ในพระคำแต่โดยความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ ข้าพระองค์จะเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ ด้วยความยำเกรงให้ทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ยินดี ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีเป็นนิจ และขอทรงป้องกันพวกเขาไว้ เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์จะปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ เอเมน ให้เราลุกขึ้นยืนที่จะ ยกเสียงขึ้นนะคะสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะคะ ยกเสียงขึ้นสรรเสริญพระองค์
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม
ให้เรายกเสียงขึ้น
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม
ฮาเลลูยา
ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรร รเสริญยกย่องพระนา
เราร้องว่าฮาเลลูยา
ม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม
เราจะเชื่อในฤทธิ์พระโลหิตของพระองค์ด้วยกัน
ท่านอยากจะพ้นจากความบาปของท่านหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตท่านอยากมีชัยเหนือความชั่วร้ายนั้นหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู
ฤทธิ์อำนาจ
ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น
ท่านอยากจะพ้น
ท่านอยากจะพ้นจากความบาปกิเลสหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตจงสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้าจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น ท่านอยากร้องเพลงสดุดีทุกวันหรือเชื่อฤทธิ์พระโลหิตฤทธิ์พระโลหิตอยากปฏิบัติพระเยซูทุกวันหรือจงเชื่อฤทธิ์โลหิตพระเยซู
ฤทธิ์อำนาจ
ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น
ฤทธิ์อำนาจ
ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์อนันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น
อัศจรรย์จริงๆ
อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปนั้น
อาเมนอาเมน พระฤทธิ์ของพระอง นั้นมีฤทธิ์อัศจรรย์ที่จะล้างบาปทุกคนได้ขอบคุณพระเจ้า ช่วงเวลานี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะนั่งลงนะคะ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ ให้เราได้สงบใจลง ให้เราได้ใช้เวลานะคะ ในการที่จะเข้าเฝ้า อธิษฐาน กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ผมอยากจะให้พระคำตอนนี้ที่เราจะยึดมั่นเอาไว้ไม่ว่าสถานการณ์ใน ชีวิตของเราสถานการณ์ภายนอกสถานการณ์ในโลกนี้จะเป็นเช่นไร ข้าแต่พระเจ้า ขอเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะอธิษฐาน เชื่อมั่นในพระคำตอนนี้ ว่าพระองค์จะทรงฟังเสียงของเราเสมอ ให้เราได้มีโอกาสขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าเหตุการณ์นั้น เราจะยังคงสงสัยอยู่ เหตุการณ์นั้นทำให้เรามีความสุข หรือเหตุการณ์นั้นทำให้เราต้องตัดสินใจบางอย่าง เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่ง อยากให้เราได้มีโอกาสที่จะสารภาพความผิดบาปของเรา เพราะโดยเนื้อหนังของเราแล้ว เราง่ายเหลือเกินที่เราจะทำตามใจของเรา ก็ทำความผิดบาปต่อพระองค์ ขอพระองค์จะช่วยเรา ในการที่จะเป็นคนใหม่ โดยพระคุณของพระองค์ เราจะเป็นคนที่ชอบธรรมเหมือนสายพระเนตรที่พระองค์ทรงมองเรา ถ้ามีพี่น้องท่านใด ที่รู้สึกกระวนกระวาย กำลังเจอปัญหาบางอย่าง องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงเป็นกำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ และข้าพเจ้าจะได้รับการช่วยเหลือ จิตใจของข้าพเจ้ากระโดดโลดเต้นด้วยความชื่นชมยินดี ข้าพเจ้าจะร้องเพลงขอบพระคุณพระองค์ เชิญชวนพี่น้องให้จิตวิญญาณของเรานั้นจะโหยหาการนมัสการของพระเจ้าในบทเพลงนี้ ให้เราสรรเสริญพระองค์
จิตวิญญาณข้ากระ หาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อย กระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
ให้เราต้องการพระองค์
ข้าต้องการพระองค์กว่า เงินทองพระองค์เท่านั้น ให้ข้าอิ่มใจ พระองค์เดียวทรงประทาน ความยินดีและทรงเป็น ที่รักของข้า
ทรงเป็นโลกของเรา
ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็น ผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
พระองค์ทรงเป็นเพื่อนเรา
ทรงเป็นเพื่อนและพี่ชาย ที่รักทั้งทรงเป็นองค์ ราชาเกรียงไกร ข้ารักพระองค์ยิ่งกว่า ผู้ใดมากยิ่งกว่าสิ่ง ใดใน โลกา ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริ ญพระองค์
ให้เราบอกว่าพระองค์ทรงเป็นโล่ของเรา
ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
ความรักมั่นคง
ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ให้เราร้องถึงความรักมั่นคงของพระองค์
รักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความ
ให้เราลุกขึ้นยืนแล้วร้องใหม่ทุกเช้าด้วยกันนะคะ
ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
พระองค์ทรงความ
พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
พระองค์ได้ทรงช่วยให้เรารอด มิใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์นั้นได้ทรงประทานแก่เราทั้งหลายอย่างบริบูรณ์โดยพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา
พระเยซู พระผู้ช่วย ไม่มีผู้ใด เปรียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและกำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา ร่วมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์
โอ้องค์พระเยซู
พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า
พระองค์ทรงเป็นที่กำบังของเรา
พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกๆสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา ร่วมร้องเพลง พลัง และฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนอง ส่งเสียงร้องสรรเสริญ
เราจะร้องเพลง
ฉันร้องชื่นชมยินดีใน ฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญา
กับสรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนอง ส่งเสียงร้อง สรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ พระองค์
สรรเสริญพระเจ้า
แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี ด้วยโลหิตไถ่ชีวิตข้า ด้วยฤทธา ชุบชีวิตข้า
แด่พระเจ้าของเรา
แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า
สรรเสริญพระบารมี
ยกเสียงสรรเสริญพระองค์
สรรเสริญพระบารมี
โอ้พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเพียงผู้เดียวของพวกเรา ขอบคุณพระโลหิตที่พระองค์ทรงไถ่เราไถ่ชีวิตของเราและชุบชีวิตของเราให้มีชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์เช้าวันนี้เพื่อจะสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่เราจะสมควร สรรเสริญพระองค์ขอเช้าวันนี้ในทุกๆรายการพระองค์จะทรงได้รับพระเกียรติอย่างสูงที่สุดเรากราบทูลพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน